ดูเรื่องการท่องเที่ยวบ้างครับเดี๋ยวผมจะพาไปที่อบต.คีรีราษฎร์ที่จังหวัดตากนะครับซึ่งชวนท่องเที่ยวงานกัญชงพบพระเลือกซื้อเลือกชมผลิตภัณฑ์กัญชงและชมการประกวดธิดากัญชงครับ ที่บริเวณเกาะกลางน้ำ หมู่ที่ 9 บ้านใหม่คีรีราษฎร์ครับอำเภอพบพระจังหวัดตากนายธันประวัฒน์ภูริวัฒนเมธาในอำเภอพบพระพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับประกอบไปด้วยหมู่บ้านจำนวน 13 หมู่บ้านมีประชากรกว่า 23,692 คนมีหลายชนเผ่าเลยครับเช่นเผ่ามูเซอร์เผ่าอาข่าเผ่าเมียนเผ่าลีซอเผ่ามงและจีนห่อมีสภาพพื้นที่โดยทั่วไปก็จะเป็นภูเขาสูงผนวกกับประชากรส่วนใหญ่ในประกอบอาชีพเกษตรกรรมพื้นที่ตำบลคีรีราษฎร์มีลมหนาวเย็นเกือบทั้งปีนะครับเหมาะกับการปลูกกัญชงอย่างมากซึ่งกัญชงหรือว่ามั่งเป็นพืชชนิดหนึ่งที่อยู่คู่กับพี่น้องชาวเผ่าม้งมาอย่างช้านานนะครับโดยใช้เส้นใยมาทอเป็นผ้าและนำมาตัดเป็นเครื่องนุ่งห่มใช้ในพิธีกรรมครอบครัวชนเผ่าม้งมีทุกหลังคาเรือนซึ่งปัจจุบันนะครับกัญชงได้มีการวิจัยแล้วว่าเส้นใยของต้นกัญชงมีความเหนียวและทนสามารถนำมาแปรรูปทางอุตสาหกรรมต่างๆได้และยังเป็นยาอีกต่างหากครับ
ปัจจุบันนะคะก็มีการส่งเสริมการเพาะปลูกในพื้นที่ตำบลคีรีราษฎร์และตำบลรวมไทยพัฒนา อีกทั้งมีการส่งเสริมให้กลุ่มแม่บ้านมีอาชีพเสริม ซึ่งการจัดงานกัญชงในครั้งนี้ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 2 เพื่อให้ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลคีรีราษฎร์และท่องเที่ยวในพื้นที่ใกล้เคียง พร้อมส่งเสริมให้ประชาชนมีสถานที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์กัญชงและสินค้าในท้องถิ่น ให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นมากสำหรับงานกัญชงพบพระนะคะก็จัดขึ้นวันจัดตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะจนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ ภายในงานนะคะก็มีการชมการแสดงพิธีเปิดจากกลุ่มแม่บ้าน 130 กว่าชีวิต การแสดง9เผ่าจากนักเรียนโรงเรียนบ้านร่ม 92 สุดตื่นตากับการเดินแบบโชว์ของผู้ประกวดธิดากัญชง เดินชมผลิตภัณฑ์กัญชงจากกลุ่มแม่บ้าน และการจัดจำหน่ายสินค้าชุมชนอีกมากมาย ร่วมกว่า 50 บูธค่ะ รวมถึงการประกวดเดินแบบโชว์ชุดใหญ่กัญชง รุ่นเยาวชน การแข่งขัน การเขียนเทียนบนผ้าใยกัญชง การแข่งขันการทอผ้าใยกัญชง การประกวดเดินแบบโชว์ชุดใยกัญชง การประกวดธิดากัญชง ชิงตำแหน่งประจำปี 2568 และการแข่งขันแดนเซอร์แม่บ้านสุดน่ารักนั่นเองค่ะ